คลิปนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับดินปลูกหรือว่าดินผสมเนี่ยนะครับ ดินปลูก ดินผสม ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ มันคือ วัสดุที่ทำให้รากพืชยึดเกาะหรือว่าเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น ในการที่เรานำไปปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะมีความเข้าใจในการใช้ปุ๋ยนะครับ ให้กับพืชนั้นๆที่เราปลูกด้วยนะครับว่าเขาชอบปุ๋ยอะไรและมันอยู่ในขั้นตอนไหน ในช่วงเวลาไหนนะครับที่ควรจะใส่ปุ๋ยตรงไหนนะครับข้อเสีย ของ ดินปลูกหรือวัสดุปลูกเนี่ยครับที่มีส่วนผสมของแกลบดำนะครับ แกลบดำเนี่ยจะมีจุดอ่อนอยู่ก็คือเขาจะมี ความระอุหรือว่าความร้อนของเขาเองนะครับ ในช่วงตอนกลางวันเมื่อโดนแดดหนักๆโดนแดดมากๆโดยที่ความชื้นน่ะมันไม่มีนะครับทำให้ รากไหม้ได้นะครับมันเกิดความร้อนเนี่ยที่รากเนี่ยรากมันก็ไหม้นะครับต้นไม้ก็จะเหี่ยวเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีความเข้าใจ ในการรดน้ำด้วยครับผมว่าวันนี้แดดมันร้อนนะควรจะเพิ่มรอบในการรดน้ำเพิ่มเข้าไปนะครับหรือว่าพฤติกรรมในการรดน้ำของเรามันไม่ดีพอเราก็ต้องเพิ่ม เนื้อดินเข้าไปนะครับเพราะว่าเนื้อดินเนี่ยจะช่วยอุ้มน้ำได้ดีกว่านะครับ แกลบดำก็อุ้มน้ำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่มันยังสู้ดินจริงๆไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราใส่ดินเยอะเกินไปมันก็ทำให้ดินเราแน่นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องดูที่ความเหมาะสมนะครับ ว่าเราจะเอาไปทำยังไงต่อไปดินปลูก ในถุงนี้นะครับ มีปุ๋ยมาแล้วนะครับคือใช้น้ำหมักขี้วัวจุลินทรีย์ EM นะครับแล้วก็ในความเป็นดินจริงๆของมันเองนะครับคือมันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้แล้วนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจนะครับว่า ทุกครั้งที่เรารดน้ำต้นไม้เนี่ย ทุกครั้งนะครับวันนี้รด3เวลาเช้ากลางวันเย็น สังเกตที่รูกระถางนะครับที่ใต้กระถางต้นไม้จะมีรูอยู่นะครับถ้าเรารดน้ำต้นไม้เสร็จปุ๊บเนี่ย ต้นไม้จะโตไม่โตรากมีแค่ไหนก็ตามนะครับมันจะชะล้าง ปุ๋ยในดินทิ้งออกไปนะครับต้นไม้จะดูทันไม่ทันนี่ไม่รู้ล่ะแต่วันนี้รดไป3ครั้ง ปุ๋ยมันก็ออกไป3ครั้งนะครับเพราะฉะนั้น1อาทิตย์2อาทิตย์นะครับคุณก็ควรจะหาปุ๋ยเติมให้กับต้นไม้นะครับดินปลูกเนี่ยมันคือวัสดุที่ทำให้รากพืชยึดเกาะมันมีคุณสมบัติเป็นปุ๋ยอ่อนๆให้กับต้นไม้นะครับแต่มันไม่เพียงพอนะครับที่จะเลี้ยงต้นไม้ ทั้งต้นให้ออกดอกออกผล ได้นะครับดินปลูก1ถุง จะปลูกต้นไม้เนี่ย1ต้นเพื่อจะให้เห็น ผลเลยนะครับมันไม่ได้นะครับมันต้องมีปุ๋ยนะครับ กับพืชนั้นๆด้วยนะครับใช้ให้ตรงแล้วก็ เรื่องการให้น้ำนะครับสถานที่ในการปลูกนะครับสำคัญนะครับพฤติกรรมของเราเองเหมือนกันนะครับวันนี้เราขยัน เรารดน้ำทุกวันทุกวันนะครับแต่พอความขยันของเราหายไปเนี่ย นะครับมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดนะครับ สมมติว่าผมยกตัวอย่างคุณขยันคุณรดน้ำดีคุณให้น้ำดีมาทุกๆวันต้นไม้มันก็คิดว่าตัวเอง มีทรัพยากรเพียงพอนะครับในการหล่อเลี้ยงคุณให้ปุ๋ยมาอย่างดีเลยใส่ปุ๋ยเสร็จใส่น้ำมาแต่พอ วันที่เราขี้เกียจแล้วเนี่ย เราจะไม่เอาแล้วเราขี้เกียจละ ต้นไม้ <laughs> มันเคยได้กินดีมาก่อนนะครับมันเคยได้ปุ๋ยมันเคยได้น้ำดีมาก่อนพอถึงวันที่มันกินดีกินเท่าเดิมใบทุกอย่างมันโตมันเริ่มโตแล้วเนี่ยใบก็เริ่มโตรากก็เริ่มไปแล้วเนี่ยแต่อาหารมันน้อยลงไปวันนั้นนะครับ ผลผลิตของคุณจะเท่ากับศูนย์เลยนะเพราะว่า มัน ต้นไม้มันโตเร็วกว่า โตเร็วแล้วอะครับแล้วก็เราให้อาหารเขาไปน้อยอะเขาไม่มีอะไรกินเขาก็ต้องสลัดใบทิ้งเหลืองตายนะครับ เป็นไปตามสภาพนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูที่ความสม่ำเสมอด้วยนะครับว่าเรา ทำได้ไหมนะครับแต่ถ้าว่าเรา ปลูกเพื่อความสุขหรือว่า เป็นงานอดิเรกนะครับทำเพื่อความสุขกายสบายใจนะครับก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเพราะมันมีการลองผิดลองถูกอยู่ตลอดเวลาครับขอให้มีความสุขในการเพาะต้นไม้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ